บทสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดนางสาว kornika Hlorphan รหัสความเพียรหนึ่งสี่สองครั้งที่สามสิบเก้าวันที่สิบแปดเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี หนึ่งค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่สามสิบเก้าตรงกับวันที่สิบ สิบแปดเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้าพเจ้านางสาว kornika Hlorphan ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตรคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขมุกทังสักเคกาเมจรูเปคิริ สิขารตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคามาจคาเมตารุวานะคหเนตะเคหวัตถุมหิเขเตกุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสัมเม ยักขคันทัพพนาคาติถันตา ติตะ ติตะถันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมสวนากาโลอายัมพทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกกาอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตมังสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสัทธาหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอาถาโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตะทโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกา โลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังก เมยามะอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัญเจก กะคาถาภาเสยยะยามติอาถาโขตาเทวตาเสยยถาปินามาภลวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาริยะปสาริตังวาพาหังสัมมิตยะเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควันโตปุระโตปตุระหังสุอาถาโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิถาติ ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิมหาสมัยโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมหะอิมังธรรมสมยังยักขกิตาเยวะอปารายอปราชิตสังคันติอาถาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสทาสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถี วะนิตานิฆะเหต เหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อาถาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหหัตจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอาถาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังมานุสังเทหังเทวกาย ยังปริปูเรสันติติอาถาโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปร มาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิมยหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยถาปิมยหังเอตาระหิอาจิคะอาจิขิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตสิยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุดาถะสาธุกังมนสิกาโรธาภาสิสสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจะ สีโลกามานุกัสสามิยัตถะกุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสังลนีลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสาเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมานุสานัทัสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอาทะสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมานุสานามัทธสุงอเปเกนันตามัทธคุงทิสาสัพพาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะมะวะวะขิตวานะจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสาเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตยะกิตตยิสัมยิสสามิคิราหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวยขากุมมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมาวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมาพิโรราชาคหิโกเวปุลลสาวินินิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสัง สหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมาพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังสุริมัญญะสุริมันจาทิสังราชาตถาตารัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขีนันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตารัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทตารัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสถามายากุเตนะตุเวเตนะตุภุยภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโถจากินนุมันตุนิมันตุจะปนาโทโอปมันโอปมัน โอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตาเสโนจะคันทโพนาโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจจกา กับกัมพาลัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทาตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภายันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณะมะกสุงพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสุมังสุมุสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสาวัสเสเตวิธิมัญโยยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทมัน นามุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนยหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมะสมะโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถากมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจาเทวาสหลีจะอัสมาจาทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสูนังวัสโวเสโถสกโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอาริสกาจโรชาจะอุมมาปุปผานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวสาวเนสิโนทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุส มนุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสะสหะ เวคุเวคานานาสาสหะโอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอาภิวัสติทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมภิกตาลามาเศรษฐาโชตินามาจะอา จะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมปรนิมมิตาทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทิ สัทิสาสหะปวุทธชาติมะขีลังโอคาตินนะมนาสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวะอติตาติตังสุพรหมาปรามัตตะมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติสโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพรหมาโลกานังมหาพรหมาทิติ พิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสเททัสเสตถะ อิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมระเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัถะพันธถะราเคนะพัทธมัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุญญะจิตถะโกจินังอิติทัตตะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจมหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเบโคธนะยันโตสวิ ชชุโก ตถาโสปัจจุทาวัติสังกุโตอสวยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสา สาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชา มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วิวีตะ ราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปีอินชยุงสัพเพวิชิตตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตะสุตาติบทสวดจุลชัยยปรกรนะโมเมพุทธเตชัสสารัตนะรัตนะตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรหมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะละคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชละชะพลนราชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนธนาคีปิศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณามุขศาตราชัยยะชัยยะจัมปานิทินาคะกุละคันธกะชัยยะชัยยะคัจจคุณนตุรงสุการะภุชงสีหาพยคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณามุขยาตาชิตาชิตาเสนานารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันติสัต สานตินสทาชัยยะชัยยะมังครารัญญาภคเวชัยยะชัยยะวรุณายะเข ชัยยะชัยยะรักเสสุราภุชาเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนะทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะ ปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจาเวเนเตโยจากุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทตะรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสาอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะสัพทสะปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตวายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโย อุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกกายาสักกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปัทวีโปคะเร อภิเสเกสัพพะพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุป ภาตังสุ ท ติตังสุขาโนสุมุหุตตโตจะสุยิตสุยิตถังธรรมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปนทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานาลพันตเตปทักขิเนเตอัตถาลัตถาสุกิตาวรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหนถาสหสัมเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพบุเรนนตุมโนรกถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยถาระหัง จบบทสวด อี พี หนึ่งค่ะ